พร้อมยังครับ
แล้ว
พร้อมยังครับน้องปุณ
แล้ว
วันนี้เราจะมาเล่นหาเจ้าเหมียวกันใช่ไหมครับน้องปุณ
ใกล้
น้องปุณหาไหม พี่ปีไปซ่อนนะครับน้องปุณหาไหม ว้าว น้องปุณหานะอันนี้มีเหมียวครับผม เหมียวอันนี้นะครับผมอ่าวันนี้เราจะมาเล่นซ่อนหากับเหมียวกันนะครับเดี๋ยวน้องปุณจะมีโคมไฟนะแล้วเดี๋ยวเหมียวจะไปซ่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะตามหากันโอเคพร้อมยัง
แล้ว
พร้อมแล้วเอ้าโอเคปิดไฟ ปิดไฟครับ โอเคปิดก่อนปิดก่อน โอเคเอาเหมียวไปซ่อนแล้วเอาเริ่มหาได้ครับผมโอเคไป ไปหาได้ครับแมวอยู่ไหนครับ เหมียวอยู่ไหนเอ้าโหหาง่ายเหลือเกิน มา หาเร็วมากเลยน้องปุณ มาโอเคพร้อมยัง
ทำ
พร้อมเอาปิดไฟปิดไฟปิดไฟใหม่ ปิดไฟครับผมโอเคนะครับโอเค เอาพร้อมแล้วไปครับผมเหมียวซ่อนเรียบร้อย ไปโอเค ไปหาเร็วโอ้โหอยู่ไหนนะ
บุกที่
อยู่ไหนนะโอ้โห โอ้โหหาเร็วมากเลย โอเคครับโอเค โอเคปิดไฟหาใหม่ เหมียวหายไปแล้ว มาเปิดหาเลย หาได้เลยครับแล้วเหมียวอยู่ไหน เฮ้ยเจอแล้วเหรอโหเร็วมากเลยครับ โอเคเอาแบบเปี้ยไปซ่อนใหม่นะครับ อ้าวโอเคปิด โอเคนะครับโอเคเอาน้องหา หาแล้วครับเปิดเลยครับ เปิดโอเคหา หาเจ้าเหมียวอยู่ไหน เจ้าเหมียวอยู่ไหนครับหาเร็วครับ เจ้าเหมียวมานะ
หัว
เจ้าเหมียวมา
หัว
เจ้าเหมียวเจ้าเหมียวครับ เจ้าเหมียวอยู่ไหนนะ น้องคุณหาเจอไหม หาเจอไหมครับเจ้าเหมียวอยู่ไหนครับ อยู่ทางนั้นแหละทางนั้นแหละพี่พี่เห็นแวบๆพี่เห็นแวบๆนะครับ หาเร็วครับเจอไหม เจอไหมครับ เจอไหม เจอไหมพี่พี่ช่วยหานะ พี่ช่วยหานะเอ้ยพี่พี่แล้วอยู่ข้างๆหมอนครับ ข้างๆหมอนเห็นไหมครับ
เห็น
เห็นแล้วโอ้โหดีมากเลย เห็นไหมอ่า จับเจ้าเหมียวกลับมาครับ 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 เจอไหมโอเค
เนี่ยไม่
แอบใหม่เหรอครับโอเค โอเคเอามาไหนไหนแอบใหม่เอาปิดไฟครับโอเคนะปิดพี่แอบนะไปครับผม เอากลับมากลับมาแล้ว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  กลับมาแล้วเหมียวไปไหนเออเหมียวไปไหน เหมียวไปไหนครับหาเร็วครับ หายังหาเจอยัง เจอไหมครับ เจอไหมครับ นี่ไงครับ อยู่ใกล้ๆครับผมอยู่ใกล้ๆครับผม โอ้ เจอแล้วเจ้าเหมียว
ก็แอบใหม่
เจ้าเหมียวแอบไหมอะครับโอเค เอานะครับ ไปไหนแล้ววะอ้าวพี่ก็หาไม่เจอครับ โอเค เอาหนึ่งสองสามปึ๊บโอ้ยเหมียวกระโดดไปไกลเลย กระโดดไปตรงที่นอนน้องปุณป่ะครับ ตามไปเร็วตามไป ตามไปครับตามไปครับ ที่นอนพี่ปุณป่ะครับ พี่ปุณพี่ปุณหาเจอไหมโอ้ย พี่ปุณหาเจอแล้วเก่งจังเลย
แมววิ่งกวดดาว
เหมียวมีหนวดยาว เหมียวมีหนวดยาวอันไหนโชว์ดิโชว์ให้กล้องดูสิครับเหมียว โชว์โชว์เหมียวให้กล้องดูสิครับ โอเค เหมียวหนวดยาวเนาะ
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์
ขึ้นจุดได้
กด subscribe
จุดท้ายขอไข่
และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
กิ้ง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 
<laughs> โอเคบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบายครั
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บยิ้มหวานครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายตึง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 